สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่บนเขาสูงสุดเลยครับ ชมบรรยากาศบน เขานะครับผมทิวทัศน์สวยงามมากนะครับ มองจาก มุมสูง ไปแล้วครับผม หญ้าช้างครับ ไหลลื่นจากเขาเลย ดูครับ บนเขาสูงสุดเลยครับ ดูครับกว่าจะได้หญ้าช้างนะครับผม นี่ลงมาต่ำแล้วนะครับดูไปบนที่สูงอีกครับ นู่นเลยครับต้นกล้วยเราครับผมโอ้โห
ว่าภาพตรงหน้า เป็นความจริง
ครับผมดูนะครับผม กว่าจะได้หญ้าให้ช้างนะครับต้องขึ้นมาบนเขานะครับ บางท่านนะครับคอมเมนต์มาว่า เราไม่รักช้างนะครับ ดูครับ นี่ขึ้นมาบนเขาสูงสุดเลยครับ กว่าจะได้หญ้าช้างนะครับดูว่าผมรักเขาขนาดไหนครับผม ให้ดูเอาเองกันแล้วกันนะครับ ตัดหญ้าเสร็จแล้วครับจะลงยังไงครับตอนนี้ <laughs> ต้องสไลด์ลงครับผม สไลด์ลงเลยครับโอ้โห หญ้าช้างของเราครับ
បានបាញ់ទៅគាត់ហើយ ចាប់ចាប់ស្មានេះ
ถึงไหน
มันแค่มันซ่ามันแค่มา อัด
โอ้โหต้องลงจากเขาครับ
คนแรงเวียบเจียมัน น้องอ่ะ
บองตรงมาเถอะ โอ้โห
เอาแค่ตอนมาซาเถอะ ไทยโยสิ ไอ้ตัวติ๊กต็อกอ่ะ
ดูครับผม เขาสูงชันเลยครับกว่าจะได้ยาให้ช้างครับ มันถึงที่หมายเรียบร้อยแล้วครับผม โอ้โหว่าไงครับควานปีโป้ <laughs> ได้ มะพร้าวครับนี่มะพร้าวให้น้องไปทูนด้วยครับ
ตรงนี้เลยบอก
อืม นี่ครับผม น้องไปทูนนี่ครับ นี่ขน ต้นกล้วยมาให้น้องไปทูนเลยครับนี่ มาจากบนเขาเลยครับผม
รถเจ๊งกันนาน
ต้นกล้วยมาถึงที่หลักไพฑูรย์แล้วครับ อันนี้น่าจะนอนบน เนินเขานะครับ ดูครับน้องไพฑูรย์อยู่ตรงไหนครับ นี่ครับวันนี้ วันนี้มาหลบแดดนะครับผม
บอกได้เข้าไปบอกกำลังดู
ก็ควานปีโป้ก็จะเอาลงไปกินน้ำแล้วก็มาเข้าหลักนะครับผม
กินต้นกล้วยยังไงช้างมากินน้ำ
ทุน ทุนก็สวัสดีแล้วครับ เดี๋ยวเอาต้นกล้วยมาให้แล้ววันนี้ กินให้อิ่มเลยครับวันนี้